สวัสดีค่ะ คุณหญิงนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆนักเรียนป .6 ทุกคนที่จบชั้นป .6 แล้วนะคะ ต่อไปก็ต้องไปศึกษาต่อในระดับชั้นม .1 นะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะทำให้เต็มที่เพื่ออนาคตที่ดีของเรานะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับพี่ๆป .6 นะครับที่กำลังจะจบปีการศึกษา 2566 นะครับจากโรงเรียนบ้านหนองดุมของเราในปีนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ยินดีกับนักเรียนทุกคนละกันนะครับที่สำเร็จนะครับการศึกษาระดับ ประถมศึกษานะครับก็เข้าสู่นะครับมัธยมศึกษาในลำดับต่อไปนะครับสำหรับคำอวยพรของคุณครูนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับหนึ่งเดียวในใจของคุณครูที่อยากฝากให้นักเรียนทุกคนได้ นำไปคิดนะครับนำไปใช้ในอนาคตก็คือคำว่าพอนะครับพอมีคำพอพานกับออ่างรวมกันพอพานนะครับคุณครูแทนคำว่าเพื่อนละกันนะครับถ้าเราจบไปนะครับเราเลือกคบเพื่อนนะครับเพื่อนเป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีเราก็จะไปในทางที่ไม่ดีแต่ถ้าเราเจอเพื่อนที่ดีเพื่อนที่นำพาให้เราสู่ความสำเร็จเราก็จะไปสู่เป้าหมายของเราหรือว่าประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับเราไม่หลงระเริงในระหว่างทางเพราะมีเพื่อนดีคอยชักคอยจูงคอยพูดคอยบอกคอยเตือนนะครับดังนั้นเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญมากคำที่สองก็คือออ่างออ่างมันครูเปรียบเสมือนโอกาสละกันโอกาสนะครับเมื่อนักเรียนนะครับก้าวเข้าสู่ระดับมัธยมศึกษานะครับการเรียนที่เป็นระดับ ฟรีสไตล์ส่วนใหญ่นะครับดังนั้น การเรียนนะครับเขาไม่ได้ fix นะครับที่ตัวนักเรียนหรือว่ารายบุคคลเหมือนกับระดับประถมดังนั้นนักเรียนไปแล้วเจอโอกาสมากมายนักเรียนคว้าไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับโอกาสนี้แหละนะครับที่จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นเพื่อนครึ่งโอกาสครึ่งแน่นอนนักเรียนจะประสบความสำเร็จ 100% นะครับถ้านักเรียนรู้แล้วเอาไปใช้ก็จะเกิดประโยชน์มากเลยนะครับสุดท้ายก็ขอนะครับให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ยินดีด้วยแล้วก็ ไปใช้ชีวิตนะครับในระดับมัธยมศึกษาอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าประมาทนะครับ
Hello everyone. First of all, I want to say congratulations on your graduation and good luck in the future. วันนี้คุณครูจะมาอวยพรให้น้องๆ ให้เด็กๆป .6 นะคะ มีความสุข แล้วก็จากที่เป็นรุ่นพี่ใหญ่สุด แล้วก็ไปเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนใหญ่ ขอให้เด็กๆมีความสุข แล้วก็มีอนาคตที่สดใสนะคะ บ๊ายบาย
ขอแสดงความยินดีกับลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนค่ะที่สำเร็จการศึกษา คุณครูขอให้ลูกๆนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ
คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2566 จากโรงเรียนบ้านหนองดุมนะคะ ในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้เด็กๆมีความตั้งใจ มีความพยายาม และเป็นคนดีของสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเด็กๆชั้นป .6 สำหรับปีการศึกษานี้ที่จะจบจากโรงเรียนบ้านหนองดุมไปนะคะ เมื่อครั้งที่ครูได้มาสอนที่นี่นะคะครั้งแรกนะคะครูได้สัมผัสกับนักเรียนชั้นนี้นะคะ นักเรียนชั้นนี้เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ แล้วก็มีค่อนข้างที่มีจำนวนเยอะตั้ง 31 คนนะคะ ก็ฝากให้เด็กๆนะคะ เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองดุมไปแล้วนะคะ ก็ฝากให้เด็กๆมีความตั้งใจนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เด็กๆอยากจะทำก็ขอให้เด็กๆประสบผลสำเร็จ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ เมื่อไหร่ที่เด็กๆมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จนะคะคุณครูฝากเด็กๆทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบาย
คุณครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาทุกคนนะคะ Love love.
ก็ยินดีกับนักเรียนป .6 ทุกคนนะคะที่จบ ในปีนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ เดินสู่เส้นทางใหม่อีกเส้นทางหนึ่งเป็นพี่ม.1 แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ดังที่นักเรียนหวังไว้ ขอให้นักเรียนมีเพื่อนใหม่ที่น่ารักนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงคุณครูนะ
ก็สวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ผอ.ก็ดีใจ เห็นภาพ เห็นการประกาศผล ของคุณครูทุกท่านว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคุณภาพจบทุกคนเลย ก็ขอให้ลูกๆนำความรู้ที่ได้ จากการสะสมมาเป็นเวลาระยะเวลา 8 ปีนำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง และรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ และเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูตลอดไป โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายช่างโชคดี
ที่ไหนไม่ว่าไกลๆ ก็ไปกับเธอไม่หวั่น ก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจ มันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
หากมองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไป มันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
มันเป็นครั้งเดียวมีแค่ ครั้งเดียว เกิดขึ้นครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียว มันเป็นครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียว เกิดขึ้นครั้งเดียว มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันโชคดีแค่ไหนที่มีเธอ มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ ให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำ ที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียวก็ไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย
ลอง ทบทวน ก็หวนคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง ตอนเธออยู่ข้างฉันตรงนี้หากมอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คงต้องลา ลา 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 บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลา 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 ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมากเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลา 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 บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลา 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 ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม